อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมชาว Roblox กันด้วยนะฮะวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเช่นเดิมอะช่องพอซีนั่นเองนะฮะในวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว creature นะเพื่อนที่เป็นสายต่อสู้นะเพื่อนเกิดมาเพื่อสายต่อสู้โดยเฉพาะเลยนะฮะสำหรับ creature ตัวนี้นะฮะแถมยังเป็นหนึ่งในตระกูล Warden ด้วยนะเพื่อนเป็นตระกูลที่โหดมากอยู่แล้วนะสำหรับการต่อสู้นะเพื่อนแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะฮะกด Like นะผมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะฮะแล้วก็ฝากเพจ Pxlz Dragon Shop X กันด้วยนะเพื่อนสำหรับใครเนี่ยที่อยากได้ creature ที่มันหายากหรือว่าหาไม่ได้แล้วเนี่ยหรือว่า creature ที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆได้นะก็สามารถนะเข้าไปซื้อได้ในเพจ Pxlz Dragon Shop X เลยนะเพื่อนมี creature ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกซื้อมากมายเลยนะฮะถ้าสนใจตัวไหนเนี่ยก็สามารถส่งเข้าไปในแชทข้อความได้เลยนะเพื่อนก็จะมีทีมงานเนี่ยรอตอบอยู่เลยนะครับโอเคไม่รอช้าเราไปรับชมเจ้า creature สายต่อสู้ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆอ่ะสำหรับ creature ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะเพื่อนๆก็จะมีชื่อว่าเจ้า Hellion Warden นั่นเองนะฮะเจ้า Hellion Warden นะเพื่อนๆก็เป็น creature นะสาย omnivore นะเพื่อนหรือว่ากินได้ทั้งพืชแล้วก็ทั้งเนื้อนั่นเองนะฮะเป็น creature นะสายต่อสู้นะผมที่ผมยกให้เป็นอันดับต้นๆของเกมเลยนะสำหรับการต่อสู้เนี่ยคือมันเป็นตัวที่ต่อสู้เก่งมากๆนะเพื่อนสำหรับเจ้า Hellion Warden นะฮะแถมยังเป็นตระกูล Warden ด้วยนะเพื่อนซึ่งตระกูลนี้เนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วนะเพื่อนๆว่าเป็นสายต่อสู้ที่อาจจะเก่งที่สุดในเกมเลยนะเพื่อนสำหรับตระกูลเจ้า Warden นะฮะวิธีการได้รับเจ้า Hellion Warden นะเพื่อนก็สามารถรับได้จาก Time Gacha นั่นเองนะฮะโดยให้เรากดเข้ามาที่ Buy Creature ใช่ไหมเพื่อนและกดตรง Time Gacha ทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะฮะตรงนี้นะเพื่อนเจ้า Hellion เนี่ยก็จะอยู่ในตู้สุดท้ายเลยนะฮะตรงนี้นะครับผมอ่ะเจ้า Hellion Warden นั้นเพื่อนก็สามารถได้รับนะจากตู้ สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะก็จะมีโอกาสได้เจ้า Hellion Warden เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนก็คือให้เราเนี่ย on เกมทั้งหมดเนี่ยสองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะเพื่อนแล้วเราจะได้แต้มมาทางด้านขวามือนะหลังจากที่เรามีแต้ม หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยนะฮะเพื่อนๆเราก็สามารถมาสุ่มตู้ สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงได้นะฮะก็จะมีโอกาสได้เจ้า Hellion Warden เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนไม่ต้องสุ่มเลยนะฮะก็โอกาสได้เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนอ่ะเรามาดูที่ status ของเจ้า Hellion Warden กันบ้างดีกว่านะเพื่อนสำหรับ status นะเพื่อนก็จะมีเลือดนะอยู่ที่ แปดพัน นะฮะ damage เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง นะเพื่อนๆแล้วก็ speed เนี่ยอยู่ที่ สามสิบ ในการเดินนะแล้วก็ ห้าสิบ ในการวิ่งนะฮะน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่น นะฮะเพื่อนๆระยะเวลาการโตเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะฮะแล้วก็เป็น creature tier ห้า นั่นเองนะเพื่อนแต่ว่าต้องบอกก่อนนะเพื่อนเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าไหนบอกว่าเป็น creature สายต่อสู้ใช่ไหมเพื่อนแต่ว่าทำไม damage มันน้อยแค่ เจ็ดสิบสอง เองนะเพื่อนอ่ะสำหรับ Hellion Warden นั้นเพื่อน damage เนี่ยมันจะน้อยแบบนี้นะสำหรับตระกูล Warden ถ้าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเคยเล่นตระกูล Warden มาก่อนจะรู้นะเพื่อนว่าตระกูล Warden เนี่ย damage น้อยทุกตัวเลยนะแต่ว่ามันจะมี ability เฉพาะตระกูลของมันนะเพื่อนที่จะทำให้ damage เนี่ย เยอะมากๆเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปชี้แจงทางด้านท้ายคลิปแล้วกันนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูตรงประวัติของเจ้า Hellion Warden กันก่อนดีกว่าเพื่อนๆว่าประวัติของมันเนี่ยจะเท่แค่ไหนนะฮะสำหรับประวัติความเป็นมาของเจ้า Hellion Warden นะฮะก็จะบอกไว้ประมาณว่า Hellion Warden เนี่ยเป็นสัตว์ที่เข้าใจยากมากๆเลยนะเพื่อนแล้วก็มีความเจ้าเล่ห์ที่สุดเลยนะฮะมักจะแฝงตัวนะอยู่ในความมืดนะเพื่อนเพื่อซุ่มโจมตีเหยื่อนั่นเองนะฮะและ creature อื่นๆในสมัยโบราณเนี่ยนะจะเรียกพวกมันนะว่านุกเซนั่นเองนะเพื่อนซึ่งนะฮะมักจะมอบเครื่องบรรณาการนะเพื่อนแล้วก็เครื่องเซ่นไหว้เนี่ยเพื่อแลกกับการป้องกันนะฮะจากเจ้า Hellion นั่นเองนะฮะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะเพื่อนสำหรับ description หรือว่าประวัติความเป็นมาของเจ้า Hellion Warden นะเพื่อนๆก็ถือได้ว่าเป็นสัตว์ร้ายในอดีตเลยก็ว่าได้นะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างของตัวผู้กับตัวเมียนะเพื่อนว่าความแตกต่างเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะฮะโอเคไปดูเลยฮะอ่ะตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าสร้างตัวละครของเจ้า Hellion Warden แล้วนะเพื่อนก็ธีมสีเนี่ยก็ถือว่าเป็นธีมทึบๆนิดหนึ่งนะเพื่อนม่วงๆนะฮะขาวๆด้วยนะฮะก็สามารถเอ่อ add palette หรือว่า material ได้ปกตินะเพื่อนส่วนความแตกต่างของตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยไม่มีความแตกต่างกันเลยนะเพื่อนก็คือเหมือนกันเลยนะฮะสำหรับตัวผู้และตัวเมียนะฮะไม่มีจุดใดที่มันแตกต่างกันเลยนะฮะส่วนเรื่องโมเดลหรือว่ารูปร่างของเจ้า Hellion นะฮะเขาบอกว่า Hellion Warden เนี่ยดูเหมือนจะเป็นสัตว์สี่ขานะเพื่อนแต่ว่ามันจะมีสองแขนนะเพื่อนที่อยู่ระหว่างทั้งสองขานะฮะก็คือเหมือนจะมีหกขานั่นเองนะเพื่อนแต่ว่าจริงๆเนี่ยอีกสองอันที่มันห้อยอยู่เนี่ยก็คือแขนนั้นเพื่อนไม่ใช่ขานะฮะแล้วก็มีดวงตากลวงเนี่ยทั้งหมดสามคู่นะเพื่อนๆก็คือมีดวงตาหกดวงเลยนะฮะร่างกายของมันเนี่ยนะฮะถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดนะแล้วก็เกราะนะเพื่อนซึ่งจุดโดดเด่นที่สุดในร่างกายของมันเนี่ยคือมันจะมีปากเล็กๆนะเพื่อนอยู่ที่ปลายหางนั่นเองนะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะเพื่อนสำหรับลักษณะแล้วก็รูปร่างของเจ้า Hellion Warden นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะเพื่อนว่าตอนที่มันอยู่ในเกมเนี่ยมันจะเท่แค่ไหนนะเพื่อนๆสำหรับเจ้า Hellion Warden ตัวนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าครับเพื่อนอ่ะตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมกับเจ้า Hellion Warden เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะสำหรับเจ้า Hellion Warden เนี่ยก็เป็น creature สาย omnivore นั่นเองนะหรือว่ากินได้ทั้งพืชแล้วก็ทั้งเนื้อเลยนะเพื่อนสายนี้ก็รู้กันอยู่นะเพื่อนว่าเป็นสายที่เล่นง่ายที่สุดในเกมแล้วนะเพื่อนเพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ง่ายนะเพื่อนเพราะว่ามันกินได้ทั้งพืชแล้วก็ทั้งเนื้อเลยนะเพื่อนไม่จำเป็นที่จะต้องออกล่านะเพื่อนและถ้าหาพืชไม่ได้เนี่ยก็สามารถล่าเนื้อนะเพื่อนเพื่อเอาชีวิตรอดนะได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆก็ถือว่ามีความยืดหยุ่นในการที่จะเล่นมันเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะเพื่อนสำหรับเจ้า Hellion Warden นะฮะเรื่อง speed ในการเดินหรือว่าการวิ่งเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางนะเพื่อนไม่ช้าจนเกินไปนะเพื่อนแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเร็วนะฮะเนื่องจากมีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างจะเยอะนะฮะเพื่อนๆสำหรับเจ้า Hellion Warden ตัวนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทั้งสี่ของเจ้า Hellion Warden กันดีกว่านะเพื่อนว่าเสียงทั้งสี่ของมันเนี่ยจะเท่แค่ไหนนะฮะโอเคเราไปฟังกันเลยดีกว่าฮะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะเพื่อนสำหรับเสียงทั้งสี่ของเจ้า Hellion Warden นะเพื่อนก็โหดใช้ได้เลยนะสำหรับเสียงทั้งสี่ของมันเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูร่างทั้งสามของมันกันบ้างดีกว่านะเพื่อนว่าจะเท่แค่ไหนนะสำหรับร่าง Adult ของมันเนี่ยนะฮะเพื่อนๆโอเคเราไปชมร่างทั้งสามของมันกันเลยดีกว่าฮะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะเพื่อนสำหรับร่างทั้งสามของเจ้า Hellion Warden นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเท่ใช้ได้เลยนะสำหรับร่างทั้งสามของมันนะเพื่อนมีคล้ายๆหน้ากากอยู่ข้างหน้าด้วยนะเพื่อนอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งจุดของเจ้า Hellion Warden เลยนะครับเพื่อนๆเรื่อง speed ในการเดินและการวิ่งของร่าง Adult เนี่ยก็ถือว่ากลางๆนะเพื่อนไม่ช้าจนเกินไปนะเพื่อนๆแต่ก็ถือว่าต้องเล่นใจเย็นนิดหนึ่งนะเพื่อนเพราะว่าน้ำหนักตัวของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะเพื่อนเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าน้ำหนักตัวเยอะมันดียังไงแล้วก็มันมีข้อเสียยังไงนะเกี่ยวกับระบบของน้ำหนักตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปชี้แจงในเอ่อคลิปแยกเลยแล้วกันนะเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำหนักตัวนะฮะแต่ว่าขอเกริ่นไว้ก่อนว่า creature ที่เก่งๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะน้ำหนักตัวเยอะนะเพื่อนลองสังเกตดูนะฮะแต่ว่าตัวที่เป็นสายเล่นชิวๆเนี่ยหรือว่าสาย support เพื่อนเนี่ยจะเป็นตัวที่น้ำหนักตัวน้อยๆแล้วก็วิ่งเร็วๆนะครับเพื่อนๆอ่ะก็ขอเกริ่นไว้ประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปแยกคลิปเดียวเลยแล้วกันนะฮะอธิบายให้เข้าใจกันไปเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆเรื่องโมเดลในการออกแบบเจ้า Hellion Warden นะเพื่อนก็ถือว่าออกแบบมาได้เท่มากๆเลยนะเพื่อนๆสำหรับ creature ตัวนี้นั้นเพื่อนแถมยังเป็นสายต่อสู้ด้วยนะเพื่อนก็ถือว่าเก่งใช้ได้เลยนะแถมยังเป็นสายต่อสู้ด้วยนะเพื่อนๆก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆหลายๆคนเลยนะฮะส่วนเรื่อง damage นั้นเพื่อนที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปนะว่ามันเป็นสายต่อสู้นั้นเพื่อนสำหรับเจ้า Hellion Warden เนี่ยแต่ว่าทำไม damage มันแค่ เจ็ดสิบ สิบสอง ใช่ไหมครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมจะมาอธิบายตรงนี้นะเพื่อนอ่ะเรามาดูกันตรงความสามารถของเจ้า Hellion Warden กันนะเพื่อนๆความสามารถแรกของมันเนี่ยนะเพื่อนๆก็คือความสามารถ Bleed นั่นเองนะเพื่อนความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยเกิดบาดแผลนะเพื่อนแล้วก็ตกเลือดนั่นเองนะครับผมก็เป็นความสามารถนะเพื่อนๆพื้นฐานนะที่ creature หลายๆตัวในเกมเนี่ยมีนะฮะแล้วก็ความสามารถที่สองเนี่ยก็คือ Bleed Defense นั่นเองนะเพื่อนความสามารถนี้เนี่ยก็คือความสามารถสำหรับป้องกันสถานะ Bleed หรือว่าป้องกันสถานะเกิดบาดแผลนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้า Hellion เนี่ยก็มี ability นี้เนี่ยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเพื่อนก็คือมีแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้นเพื่อนที่จะมีโอกาสติดสถานะ bleed นั่นเองนะฮะก็ถือได้ว่าน้อยมากๆเลยนะเพื่อนๆถ้าไม่เจอตัวที่กัดแล้วติด bleed เยอะจริงๆเนี่ยก็แทบจะไม่ติดเลยนะฮะความสามารถที่สามนั้นเพื่อนก็คือความสามารถ Hellfire นั่นเองนะเพื่อนความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถ Active นั่นเองนะเพื่อนๆก็คือสามารถกด Q เพื่อใช้นะเพื่อนสำหรับผู้เล่นที่เล่นในคอมนะเพื่อนแต่ว่าเพื่อนๆคนไหนนะเล่นในมือถือเนี่ยก็สามารถกดปุ่ม use ability ได้เลยนะเพื่อนๆความสามารถนี้นะเพื่อนถ้าหากเรากดใช้แล้วเนี่ยนะฮะเหยื่อของเจ้า Hellion Warden เนี่ยจะตาบอดนะเพื่อนๆเป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะเพื่อนๆแล้วก็ติดสถานะมึนงงเนี่ยเป็นเวลา สิบ วินาทีด้วยนะเพื่อนแล้วก็จะทำให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยนะฮะได้รับความเสียหายเนี่ยเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะเพื่อนก็คือลดความเสียหายที่จะโดนโจมตีเนี่ยไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั้นเพื่อนแล้วก็จะทำให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยนะมีความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะเพื่อนก็คือวิ่งเร็วมากๆนะหลังจากที่กด skill Hellfire ตัวนี้นะฮะแล้วก็ความสามารถที่สี่นะเพื่อนก็คือความสามารถ Night Stalker นั่นเองนะฮะความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Hellion Warden นะครับเพื่อนๆสามารถมองในตอนกลางคืนเนี่ยได้ชัดมากๆเลยนะเพื่อนๆแทบจะเหมือนตอนกลางวันเลยนะเพื่อนแค่ไม่มีสีเท่านั้นเองนะเพื่อนก็คือมองได้ชัดแจ๋วเลยนะก็ทำให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยสามารถล่าเหยื่อในตอนกลางคืนได้สบายๆมากๆเลยนะแล้วก็ความสามารถที่ห้านั่นเองนะเพื่อน Poison Defense นั่นเองนะเพื่อนๆก็ความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยนะมีภูมิคุ้มกันนะในการป้องกันพิษนั่นเองนะเพื่อนความสามารถนี้เนี่ยเจ้า Hellion Warden เนี่ยก็สามารถป้องกันพิษได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะเพื่อนๆก็ถือว่าครบครันนะสำหรับการป้องกันของเจ้า Hellion นะป้องกันทั้งสถานะ bleed นะแล้วก็ป้องกันพิษด้วยนะเพื่อนๆแล้วก็ ability สุดท้ายของมันนะเพื่อนๆ ability ที่หกนั่นเองนะความสามารถนี้เนี่ยก็คือความสามารถนะที่ทำให้เจ้า Hellion Warden เนี่ยหรือว่า Warden หลายๆตัวเนี่ยเป็นสายต่อสู้นั่นเองนะเพื่อนก็คือเป็นความสามารถที่มีเฉพาะ creature นะที่อยู่ในตระกูล Warden นั่นเองนะเพื่อน creature ที่อยู่ในตระกูล Warden ทุกตัวนะเพื่อนๆจะมี ability นี้นะฮะก็คือเจ้า Warden Rush นั่นเองนะฮะ ability นี้เนี่ยถือได้ว่ามีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะฮะสำหรับ ability Warden Rush นะฮะเพื่อนๆแต่ว่าสรุปง่ายๆเนี่ยก็คือยิ่ง creature ที่อยู่ในตระกูล Warden เนี่ยหรือเจ้า Hellion Warden หรือว่าตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มี ability นี้นะเพื่อนๆยิ่งมันเนี่ยเลือดน้อยลงเท่าไหร่นะเพื่อนก็จะยิ่งทำให้ damage ของมันเนี่ยเยอะขึ้นมากๆเลยนะก็คือสรุปง่ายๆว่ายิ่งใกล้ตายเนี่ยก็จะยิ่งทำให้มันเนี่ยตีแรงสุดๆไปเลยนะเพื่อนๆคล้ายๆแบบคลั่งไปเลยนะเพื่อนแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์นะเพื่อนๆเป็นวงสีฟ้าๆรอบๆตัวด้วยนะครับเพื่อนๆก็เท่มากๆเลยนะสำหรับเอฟเฟกต์ของมันนะเพื่อนแล้วก็แล้วก็จะทำให้เจ้า Hellion Warden เนี่ย boost damage นะเพื่อนขึ้นไปได้สูงสุดเนี่ยถึง ห้ ห้าร้อยสี่ เลยนะเพื่อนจาก เจ็ดสิบสอง นะฮะ boost ขึ้นไปถึง ห้าร้อยสี่ นะเพื่อนยิ่งเลือดน้อยเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะเพื่อนอ่ะก็จะประมาณนี้นะเพื่อนสำหรับ ability Warden Rush นะเพื่อนก็เป็น ability ที่มีเฉพาะใน creature ตระกูล Warden เท่านั้นนะฮะใน creature ตัวอื่นเนี่ยจะไม่มีนะเพื่อนๆอ่ะก็จะประมาณนี้นะเพื่อนสำหรับ ability หรือว่าความสามารถของเจ้า Hellion Warden นะเพื่อนก็ถือว่าเป็นตัวที่ ability เนี่ยเยอะมากๆเลยนะฮะและนี่นะก็คือเหตุผลนะเพื่อนที่ผมบอกว่าเจ้า Hellion Warden เนี่ยเป็น creature สายต่อสู้นะเพื่อนเพราะว่า ability ของมันเนี่ยมีการป้องกันนะที่ครบครันมากๆเลยนะแถมมี ability Warden Rush นะที่สามารถเพิ่มพลังการโจมตีเนี่ยได้เยอะมากๆนะเพื่อนก็เป็นตัวที่ถูกสร้างมาเพื่อตอบโจทย์กับสายต่อสู้นั่นเองนะเพื่อนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ชอบเล่น creature สายต่อสู้นะเพื่อนหรือว่าชอบการต่อสู้เนี่ยห้ามพลาดสำหรับเจ้า Hellion Warden เลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัวที่สายต่อสู้ทุกคนเนี่ยต้องมีเลยนะเพื่อนสำหรับใครที่อยากได้เนี่ยก็สามารถไปซื้อได้ในตู้กาชา สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะเพื่อนหรือว่าถ้าใครเนี่ยขี้เกียจเล่นนะเพื่อนขี้เกียจทำแบบนั้นเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะเพื่อนราคาเนี่ยไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะเพื่อนราคาถูกมากๆนะสำหรับเจ้า Hellion Warden นะฮะยังไงก็ฝากเพจ Pxlz กันไว้ด้วยนะเพื่อนยังไงก็เข้าไปส่องกันได้นะมี creature เยอะมากๆเลยนะให้เพื่อนเลือกซื้อนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Hellion Warden นะเพื่อนก็น่าจะถูกใจเพื่อนๆสายต่อสู้หลายๆคนเลยนะฮะยังไงก็ฝากกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะฮะสำหรับคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับตัวอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะเพื่อนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ